ดีตอนเช้าๆ จ้ะ แม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งเบิ่งเอา เบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่ คือด้านในนะคะ ด้านในของรถนะเพื่อนๆ มันแข็งจนแบบเราขูดไม่ได้อะ เราต้องรอนาน รอนานเลยจะให้รถมันร้อน โอ้ นี่คือกิจวัตรประจำวันนิรมนเด้อ ต้องมานั่งขูดน้ำแข็งทุกวัน เอาผ้าห่มหรือเอาที่ปิดมาปิดไว้ด้านหน้าก็ไม่อยู่นะคะเพื่อนๆ มันหนาวสุดๆ นี่ไม่รู้ลบเท่าไหร่ เดี๋ยวนิรมนจะเขียนแปะไว้ให้ดูนะเพื่อนๆ นี่คือด้านข้าง โอ้ย กิจวัตรตอนเช้าทุกวันเลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ตอนเช้าทุกวันก่อนจะออกทำงาน วันนี้ลื่น เพราะฝนตกลงมาถนนจะลื่นมาก เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะเพื่อนๆ เป็นน้ำแข็งเดินแทบไม่ได้เลยจ้ะ เกลียดที่สุดคือฝนตกลงมาใส่หิมะ แล้วมันจะกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนาะ นี่ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องจ๋า จากด้านข้างนี่ละมัน รถทุกคันเลยจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นทุกคันเลยจ้ะ เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกเนาะ เพื่อนๆ โทษนะ เสียงจะดังหน่อยนะ โอ้ย นี่บรรยากาศด้านนอก อันนี้เขาจะใส่ความร้อนนะ ตรงข้างล่างตรงเนี้ยเขาใส่ความร้อน เขาจะไม่ให้มันเป็นน้ำแข็งเนาะ ถนนหนทาง ดูรถขูดไม่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆ ขูดไม่ได้เลย โอ้ย ตายแล้วค่อย <laughs> เป็นทุกคันเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ บรรยากาศโรงงานตอนเช้าๆ กิจวัตรประจำวันมาเอารถเนี่ย บางคันก็จะห่มผ้าห่มเหมือนอย่างนั้นนะเพื่อนๆ แต่นี่ละมนห่มไปก็เท่านั้นละจ้ะ ดูถนนหนทางสุดยอด อันนี้ตรงนี้จะเป็นสนามกอล์ฟเนาะ เป็นที่เดินเล่นออกกำลังกายช่วงซัมเมอร์ แต่ว่าเขาก็เดินกันนะช่วงหน้าหนาว คนที่นี่เขาจะขยันเดินกันมากเพื่อนๆ เขาจะขยันเดิน นี่เป็นน้ำแข็ง ถ้าฝนตกลงมาใส่จะเป็นน้ำแข็ง เห็นอย่างนี้อย่าคิดว่าดีนะ ลื่นสุดๆ ไปไม่เป็นเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เดินวนได้รอบๆ แถวนี้ ที่ออกกำลังกาย ไปดูเป็ดดูไก่ ที่รถนิรมน เอ้ย สุดยอดพระแม่เจ้า มาซอยนิรมนขูดแน่เนี่ย มันขูดบ่ออกนี่ ลูกคู่สุคนจ้า วันนี้นิรมนก็แวะเก็บเอาบรรยากาศน้ำแข็ง ทะเลเป็นน้ำแข็งมาให้เบิ่งอีกเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งถิ่มเพิ่งปะเด้อ <laughs> นี่แข็งอีกแล้วจ้ะ แข็งอีกแล้ว โอ้ย หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งหนาวทั้งลื่นทั้งแข็งพี่น้อง แดดรำไรวิวบรรยากาศทะเลเป็นน้ำแข็ง เป็นยังไงพี่น้อง หนาวเย็นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ เย็นคัก สวยไหม สวยไหม เออ วิวบรรยากาศทะเลหน้าบ้านเป็นน้ำแข็งอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ แต่มันแข็งยังไม่สุดพี่น้องจ๋า แข็งไม่สุด ลงไปก็บุ๋ม อยากให้มันแข็งเหมือนไปช่วงแรกๆ ที่นิรมนมาน่ะเพื่อนๆ จ๋า จะลงไปเล่นแบบสเก็ตน้ำแข็งได้เลย แต่ตอนนี้มันแข็งไม่สุดเนาะ ลงเล่นไม่ได้ มันบุ๋ม เป็นได เป็นได ทะเล หนาวบ่หนาวก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย แข็งจึ่งขึ่งจังซี่แหละ เต็มไปเบิดเลยเนี่ย แข็งไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ แข็งไปหมดเลย งานก็ยากลำบากพี่น้องเอ้ย เย็นหนาวคักจ้ะ บรรยากาศรอบๆ เนาะ ช่วงนี้นิรมนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย งามปะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เย็น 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 แข็งแล้ว แข็งแล้ว แข็งอีกแล้วจ้า <laughs> งามบ่พี่น้องพุ้นน่ะ แล้วนิรมนก็ไปเฮ็ดงานขึ้นเขาไปพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปนำภูเขาภูเขาจังซั่นล่ะจ้ะ ถ้าฝั่งทางนี้ก็ไปขึ้นไปทางพุ้นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วจ้ะ หน้าเฮือนนิรมนนี่แหละพี่น้อง นี่ตึกขาวๆ นี่จ้ะ นี่เฮือนปริชาติ ตึกเตี้ยตรงกลางนะจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า นิรมนจะไปทำงานต่อแล้วจ้ะ นิรมนเห็นมันเป็นน้ำแข็งอีกแล้ว ก็เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กับวิวบรรยากาศสวยๆ งามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาเทมา เฮงๆ รวยๆ นะพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า